สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแก้ไขนะครับ อ่า เก้าอี้นะครับ เป็นเก้าอี้พลาสติกนะครับ ไม่ใช่แก้ไขครับ คือมาซ่อมแซมนะครับ เพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้ก็อยู่กับ อ่า ผมมานานแล้วนะครับ น่าจะห้าหกเจ็ดปีแล้วนะครับ ก็ขาเขาหักนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ก็จะทิ้งก็เสียดายนะครับ เพราะว่า อ่าเราใช้มานานแล้วก็ไม่อยากจะทิ้งเข้าไปนะครับ เราก็สามารถซ่อมแซมได้นะครับ การซ่อมแซมนะครับ ผมก็จะใช้ สำลีนะครับ เป็นสำลีของเรานะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็น กาวร้อนหรือกาวช้างเรานะครับ เพราะว่าใช้สำลีกับกาวร้อนแล้วจะ ติดแน่นนะครับ แข็งนะครับ แข็งมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสำลี ใส่ตรงบริเวณที่เขาแตกร้าวนะครับ แล้วก็จะหยอดกาวตามไปนะครับ นี่นะครับก็ จะ ได้ประมาณนี้นะครับ ใส่ สำลีไปแล้วนะครับ ตรงขานะครับ ครับ ส่วนทางข้างก็ ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยอด กาวลงไปเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเขาจะติดแน่นแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะหยอด กาวร้อนลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ก็สำลีนะครับก็เป็นตัวเชื่อมพลาสติกเรานะครับ ถ้าใช้แต่กาวร้อน อย่างเดียวนะครับ จะติดแต่ไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวก็หลุดนะครับ ก็เก้าอี้ก็สีก็เก่านะครับ แต่ว่า เราเอามาซ่อมแซมได้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็ คงจะเห็นนะครับ เราทำกันแบบง่ายๆนะครับ
ไม่ใช่ฝั่ง
นี่นะครับหลังจากที่เราทา กาวร้อนมานะครับก็แข็งมากนะครับก็จะใช้ได้ต่อไปอีก สักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะทิ้งก็เสียดายนะครับก็ใช้กาวกับสำลีนะครับ เอามาทำแบบนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ